Inside News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัวสวัสดีค่ะนี่คือ Inside News ก้าวไกลดับเครื่องชนเพื่อไทยสอก่อส้มสไลเดอร์ขวางแลนสไลด์ มีข้อหน้าสังเกตว่าระยะหลังคะแนนนิยมของวิโรธดีขึ้นเพราะการได้ขึ้นเวทีดิเบตบ่อยครั้งวิโรธมีสไตล์เป็นสายบู๊ตั้งแต่สมัยเป็นสอสอและได้โชว์ลีลาดาวสภารุ่นใหม่ เวทีปราศัยใหญ่ของพักคก้าวไกลที่จัดให้วิโรดลัคนาอดิซรผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ลานอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินวงเวียนใหญ่เมื่อ14พฤษภาคมโดยเชิญธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าและพนิกาวานิชโคศกคณะก้าวหน้ามาร่วมเวทีเหตุที่ต้องเชิญทั้งสองแกนนำคณะก้าวหน้าเนื่องจากก่อนหน้านี้อุ้งอิงแพรทองทานชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย มาลงพื้นที่หาเสียงกับผู้สมัครสอกอเพื่อไทยมาแล้วพักสีสม้มจึงต้องดึงบิ๊กเนมมาดึงคะแนนเสียงชาวกรุงเทพมหาคนครเช่นกันโค้งสุดท้ายพักเพื่อไทยงัดกลยุทธ์โหวตเชิงยุทธศาสตร,ร์อยากใช้เพื่อไทยเลือกเพื่อไทยให้ชนะขาดพร้อมกับเปิดเวทีปราศัยใหญ่วันที่18พฤษภาคม2565ที่ลานคนเมืองสาลาว่าการกรุงเทพ มีข้อหน้าสังเกตว่าระยะหลังคะแนนนิยมวิโรธดีขึ้นเพราะการได้ขึ้นเวทีดีเบตจึงมีคำขวัญประจำตัวว่าชนทุกปัญหาคำประกาศของวิโร์สะท้อนบุคลิกนักการเมืองค่ายสีส้มที่เน้นอุดมการประชาธิปไตยแม้โพทุกสำนักจะชี้ว่าวิโรธมีคะแนนนิยมวิ่งไล่ตามชัดชาติสิทธิพันธ์อยู่เยอะก็ตามแต่ผลการสำรวจคะแนนนิยมสอกอปรากฏว่าผู้สมัครสอกรพักก้าวไกลมาแรง ในทุกเขตสำหรับพักเพื่อไทยที่ตั้งเป้าสอกอไว้25ที่นั่งดูจะไม่เป็นไปตามเป้าเสแล้วเนื่องจากกระแสชัดชาติไม่ได้เอื้อต่อผู้สมัครสอรกอเพื่อไทยมากนะักด้วยเหตุว่าชัดชาติพยายามสลัดตัวเองให้พ้นจากชายคาสีแดงหวังเรียกคะแนนจากชนชั้นกลางบ้านมีรั้วและตึกสูง จากเป้าหมาย25ที่นั่งโพวงในประเมินว่าเพื่อไทยจะมีโอกาสคว้าชัยได้แค่10-15ถึงเขตจึงทำให้ทีมยุทธศาสตร์ของเพื่อไทยต้องแก้เกมส่งอุ้งอิงแพรทองทันชินวัตรหลงช่วยผู้สมัครสอกอเพื่อไทยหาเสียงช่วงโค้งสุดท้ายในบางเขตที่มีคะแนนสูสีกับพักเก้าไกลอีกด้านหนึ่งพรรเพื่อไทยปันนโยบาย50เขต50โรงพยาบาลก้าต่อไปของ30บาทรักษาทุกโรค สำหรับการเลือกตั้งสงกโดยนายแพทย์สุรพงศ์สืบวงลีกระโดดเข้ามาเล่นด้วยตัวเองนอกจากนี้นายแพทย์พรมมินทร์เลิศสุริเดชผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายหาเสียงเลือกตั้งสงกยังได้เสนอนโยบายกองทุนพัฒนาชุมชน2 0 0แสนบาทที่มีต้นแบบมาจากกองทุนพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนเมือง SML สมัยพักไทยรักไทยและเป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยกินได้ หมอมิ่งประเมินว่านโยบายประชานิยมเวอร์ชั่นใหม่ที่โดนใจชาวบ้านผู้สมัครสอกอเพื่อไทยจะได้รับเลือกตั้งแบบแลนสไลด์เครื่องจักรสีสม้ม การส่งวีโรดลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครพักเก้าไกลคาดหมายว่าจะขยายฐานเสียงคะแนนเดิมของพักออกไปได้และจากเดิมสมัยเลือกตั้งปี2562พักอนาคตใหม่ได้800,000เสียงดังนั้นผลการเลือกตั้งสองกอจะให้คำตอบว่าการเลือกตั้งสองสอกรุงเทพมหานครสมัยหน้าก้าวไกลยังมีอนาคตอยู่หรือไม่และแกนนำาก้าวไกลอาจจะลุ้นผลสอกอมากกว่าเลือกผู้ว่ากรุง งเทพมหานครเซดวยซขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจอย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ